สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ครับเราอยู่ในแบบ Blue Lock แล้วครับวันนี้ครับผมจะมาเล่นสไตล์ NEL Rin นะครับหรือว่าเป็นแบบระดับ World Class เองครับ อันนี้ครับผมก็ขอบคุณ iteelek ครับที่ส่งมาให้เหมือนเช่นเคยครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับไม่พูดพร่ำทำ
ถ้าคุณกำลังมองหา ID แบบ Blue Lock Rivals ในราคาถูก วันนี้ผมมีอะไรมาแนะนำครับ iteelek มีหลากหลาย ID ให้เลือก มีทั้งไคเซอร์ อิซางิ NGL และซาเอะและดอนและอื่นอีกมากมาย
สกิลแรกครับชื่อสกิลว่าเล่นกาเนี่ย โหอ่านยากอ่ะ ช่างเลย อ่ะ สกิลแรกครับต้องเอ้ยเดี๋ยวดูกันบอลมันเป็นโค้งนี่หว่าปั่นโค้งโดยไม่ต้องแบบไม่ต้องมี flow ไม่ต้องเปิด flow อันนี้คมอันนี้คมครับ อ่ะดูสกิลแรกกันเลยดีกว่า ครับสกิลแรกครับเป็นการเหมือนเทียบ กดพอกดใช่ไหมมันจะแบบ มีเอฟเฟกต์ออร่าคุมตัวหรือแบบไปขโมยบอลแล้วก็ยิงแต่ลูกยิงเนี่ยโคตรโค้งคนแบบเล็งโคตรยากอ่ะแบบต้องเซียนหน่อย และเอฟเฟกต์โคตรสวยครับแค่สกิลแรกก็สวยขนาดนี้ครับ ต่อไปครับเป็น สกิล C นะเดี๋ยวนะตรงนี้เราเอฟเฟกต์ก็มาเอ้ย Awaken มาเฉยเลยโอ้โหอันนี้โหด ต่อไปครับเป็นสกิล V ครับ สกิล V ครับมี2แบบก็คือแบบมีบอลและไม่มีบอลนะครับเดี๋ยวเราจะมา ลองที่ แบบมีบอลกันก่อนครับ ไปเลย ต้องมีคนอยู่ข้างหน้ามั้งไม่ต้องมีได้ไม่ต้องมีครับก็ประมาณนี้ครับเป็นงานแบบคล้ายๆสกิลแบบเดิมครับแต่ว่าอันนี้สวยกว่าเดิมเยอะแล้วก็แบบไกลกว่าเดิมเยอะ อันนี้คือแบบไม่มีบอลนะครับผมก็งงอยู่มันใช้ยังไงอ่ะ คือมันไม่แย่งมาจากเท้า
แต่ต้องอยู่ใกล้ๆ
ไม่เนี่ยแต่ผมมาลองเล่นในเกมก็ได้นะเนี่ยมันแบบนี้อันนี้แย่งไม่ติดเฉยๆ ต่อไปครับคือสกิล B ครับอันนี้เป็นแบบ ลูกยิงปั่นโค้งครับที่แบบคล้ายๆอันเก่าครับแต่ว่าอันนี้มันจะแบบไม่ต้องแบบยังไงอ่ะมันใช้ง่ายกว่าประมาณนี้ครับก็ยิงไปแล้วก็ยิงอ่ะอันนี้ ไม่เข้าบอทรับได้ <laughs> คมอยู่นะ ต่อไปครับไปดู Awaken กันเลยดีกว่าครับ go มา Awaken ผมมาแล้วกดไป บอกเลยตัวนี้เอฟเฟกต์ยังสวยยิ่ง Awaken นะโอ้โห สวยจ้า มันลูกหลักก็เนี่ยเห็นแบบบอกจะมานานแล้วแต่เพิ่งมาแล้วแบบสกิลสวยแบบนี้อันนี้คมมาก เนี่ย มี3สกิลครับสกิลแรกชื่อว่า New Toy ครับเป็นการแบบแย่งบอลอ่ะโดยที่แบบมันอยู่กับพื้นหรืออยู่กับคนก็ได้ครับมันจะแย่งได้เลย ซึ่งอันนี้โหดเนี่ยทุกคนแค่สกิลแย่งบอลก็สวยขนาดนี้แล้วครับโอ้โห ไม่อยากเห็นสกิลเตะขนาดนี้มาดูสกิล V ครับเป็นการเนี่ยต้องมีคนอยู่ข้างหน้าครับมันจะแบบเป็นการอะไรวิ่งเข้าไปเตะแล้วดูเอฟเฟกต์ครับทุกคน โหไม่ต้องพูดถึงเลยอันนี้แบบเหมือนแบบเข้ามาทำฟาวล์แล้วก็เตะอัดไปเลยไม่สนใจ เนี่ยอันนี้โอ้โหสูงเกินไม่เข้า ต่อไปครับ เป็น skill B ครับที่ว่า skill die หรือว่าตายครับโห skill นี้ชื่อเท่อะ มันเหมือนอะไรไงก็เหมือนคล้ายๆเลยครับแต่ว่าอันนี้แบบเอฟเฟกต์แบบ เฟี้ยวฟ้าแบบโอ้โหจัดเต็มเลยเนี่ยทุกคนดิ โอ้โหอันนี้เล็งให้ดีเหมือนกัน เฮ้ยทุกคนเอฟเฟกต์มันแบบโอ้โหโคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตรายทุกคน เฮ้ย โคตรโหดอ่ะ สุดจัดแล้วข้าวเนี่ย ผมก็บอกสไตล์นี้ก็มีประมาณนี้ครับผมที่รับชมครับคลิปนี้อาจจะลงช้าครับแบบมาตั้งนานแล้วผมก็ลงครับแบบ ไม่ค่อยมีเวลาอัดเสียงประมาณนี้ครับ ก่อนจะไปครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะครับผมครับ อันนี้เป็นแถมเป็น skill C ตอนที่แบบ steal แบบแย่งแบบตอนอยู่กับตัวเอ้ยตอนแบบอีกฝ่ายมีบอลอยู่กับตัวอันนี้ก็แย่งได้เหมือนกันครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ bye